สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภเงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมีค่ะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วอยากจะฝากดวง แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิด เพื่อจะรับความโชคดีไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีกรกฎค่ะ ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีกรกฎ อาจจะได้ลาภลอยค่ะ ลอยมาโดยด้วยตนเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหา ช่วงนี้นะคะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสที่จะรุ่งเรืองรวยขึ้นมั่นคงขึ้น ผลเกิดจากผลประกอบการของเรานะคะ ได้เงินจากกลุ่มสังคม และก็ที่สำคัญนะคะ การที่เรามีมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นจะช่วยเกื้อกูลให้งานของเราเงินของเราสำเร็จไปด้วย ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับรายจ่ายในครอบครัว บางทีอาจจะเจอรายจ่ายที่เราไม่คาดฝันก็ได้ ส่วนดวงการงานเริ่มต้นระยะนี้นะคะ ก็ควรจะอดทนอดกลั้น และที่สำคัญหลีกเลี่ยงที่จะอวดรู้อวดฉลาด หรือแสวงหาความคิดเห็นจากคนอื่นจากผู้ใหญ่ บางทีเราได้ยินอะไรมาก็อาจจะต้องเงียบไว้ก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่ชาวราศีกรกฎนะคะ จะถูกคอมเมนต์ได้ ดังนั้นแนะนำเลยค่ะ อย่าอวดรู้อวดฉลาดเด็ดขาด ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีค่ะ ช่วงนี้มีแนวโน้มดีขึ้นสำหรับงานนะคะ อาจจะได้เริ่มโครงการใหม่ๆ หรือ อาจจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานหลายๆด้าน เราจะเป็นช่วงที่พิสูจน์ว่า เราชอบงานแบบไหนนะคะ ก็ถือว่าโดดเด่นพอสมควรสำหรับงาน ส่วนดวงความรักนะคะ คนโสดรักมาไวไปไว คนโสดที่มีแฟนนะคะ คนมีแฟนกับโสด คนโสดกับไม่มีแฟน หรือประมาณนี้นะคะ เพื่อนกลายมาเป็นแฟน พบรักระหว่างเดินทาง ช่วงที่เรามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เราอาจจะเจอใครคนใดคนหนึ่งเข้ามา เขาอาจจะเป็นเพื่อนของเราอยู่แล้วนะคะ หรือคนที่อยู่รอบข้างเราเนาะ มีโอกาสมากๆ คนมีคู่นะคะ มีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อันนี้พยายามนิ่ง พยายามเป็นน้ำเย็นนะคะ งดที่จะ อารมณ์ร้อน งดเดือด งดวีนนะคะ จะทำให้รักของเรายืนนานได้ ดวงสุขภาพควรใส่ใจสุขภาพช่วงนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับท้องนะคะ มันควบคุมดูแลในเรื่องของอาหารการกินอย่าประมาทนะคะโรคนี้จากที่มันเป็นเล็กๆอาจจะเติบโตขึ้นได้ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวค่ะจะควบคุมคนรอบข้างหรือสิ่งรอบข้างได้ดีมากๆตั้งสติให้เยอะๆนะคะปัญหาจะได้ลดน้อยลงอย่าใจร้อนเพราะอาจจะนำไปสู่การแตกหักจนเสียหายภายหลังได้เคล็ดลับการเสริมดวงนะคะก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนใกล้ชิดนะคะจะช่วยเสริมบารมีให้ราบรื่นทำบุญนะคะถวายปัจจัยให้กับ พระภิกษุสงฆ์เนาะหรือบางทีก็บริจาคให้กับคนยากไร้นะคะพยายามทำบุญเกี่ยวกับทำทานทำโรงทานอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยเสริมบารมีด้านโชคลาภเงินทองให้กับท่านสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิตคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่านขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปหากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้งก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะสาธุค่ะ